เอาละกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ ช่องของผมเองนะครับ ช่องที่มีชื่อว่า ช่างมันแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะมารีวิวแมพที่มีชื่อว่า DOORS Scary Elevator ตุ้ย NEW KILLERS นะครับ ซึ่งผมอ่านไม่ออกนะตรงเนี้ย ใครรู้ก็แปลด้วยเลยกัน โอเคครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ตอนนี้เราเข้ามาในแมปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่า เราจะต้องเอาตัวรอดจากฆาตกรนะครับ ซึ่งดูฆาตกร เฮ้ย มีเวนเดย์ด้วยอ่ะ ใช่เหรอ เวนเดย์เป็นฆาตกรเหรอวะ มีนี่ด้วย เบคอนนะครับ แล้วก็คุณครู โอ้โห หลากหลายมากมายนะครับ มีอมงกุชด้วยนะครับ ผมจะลองเดินเข้ามาในลิฟต์นี้ดูนะครับ ใครที่อยากโหดก็ตามมา อะไรวะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามันเอากูแล้ว เอากูเข้ามาก็ตาย เอา ผมเข้าก็ตายเลยอะอะไรวะเนี่ย จะเอาไงกู จะเอาไงกับผมครับ ช่างมาเล่นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยตัวต่อไปกันนะ เมื่อกี้ผมไปหน่อย <laughs> เล่น จัด อะไรอะคราวพีซเหรอ อ๋อ นี่คือฆาตกรเหรอ เฮ้ยทำไมหน้าตาน่ารักจังวะ หวังว่ามันจะไม่โหดนะ ถึงหน้าตาจะโหดแต่อยู่ในโหมดคิตตี้ อันนี้หน้าคิตตี้แต่ออกโหด ไง นี่ไง ตัวนี้ไง มันใส่ปีก มันเจอผมแน่ จุกรอบเสา เฮ้ย เพื่อนเรารอดมาได้ไงมาดูเรื่องมัน มาดิ ตอนนี้ผมแอบอย่างเดียวครับ หวังว่ามันจะไม่มาล็อกผมนะ ดูครับ มันอาละวาดนะครับ ตอนนี้ แต่มันมองไม่เห็นผมหรอก เพื่อนผมปีนขึ้นต้นไม้มันยังตามไปฆ่า เอาดิ รอดครับ รอด เนี่ยผมมีเงิน250ผมไม่แน่ใจว่าซื้ออะไรได้นะครับ มีของฟรีด้วยเหรอ โมหรือเปล่า เนี่ย อ๋อ นี่คือของฟรี นี่ของเติมเหรอ เฮ้ย มีของฟรีด้วยเว้ย นี่ก็หวานเจี๊ยบดีครับ ไหนวะ เฮ้ย จริงด้วย ผมใส่จริงด้วย เย้แม่งมีของฟรีว่ะ สวยสวยสวย เดี๋ยวเพื่อน <laughs> บวนก่อนเลยครับ ตอนนี้ผมสนใจของฟรี มา นี่น่ากลัวแข่งกับผีนั่นแหละ ใครจะน่ากลัวกันไอ้ผีสตีฟ เดี๋ยวไมค์ครับ ผีไมค์ครับอยู่ในเกม Roblox สุดหลอนสุดตึง อย่ามายุ่งกู มันมีอาวุธให้ผมถือไหมผมจะเอาแม่งแล้วเนี่ย โอ้โห ไม่มีว่ะ มันมีแต่แบบของแบบเป็นชุดแต่งตัวนะ เดี๋ยวกูเล่นเกมไม่ใช่มาแค่แต่งตัว มันจะเกินไปนะด็อกเตอร์ อุ้ย ของเติมก็ จะเป็นแบบแรๆในอันดับหนึ่งในอีกระดับหนึ่งครับ เฮ้ย สปอนบ๊อบเหรอ อ๋อไอตัวนี้ไอปลาหมึก ยังไงอะ เฮ้ย แล้วออกไปไม่ได้ด้วยนะ คืออะไรมันจะวาร์ปเข้ามา เฮ้ยอุ้ยมันเข้ามาใกล้แล้ว เฮ้ยมันวาร์ปเข้ามาในลิฟต์แน่เลยว่ะ no เอ้ากูตายเอ้า ต้องทำไงถึงจะรอดอ่ะต้องขึ้นไปเหยียบบนอันนั้นเหรอเดี๋ยวเอาใหม่เมื่อกี้มึนอยู่ อิงเบนดี้เราไม่ค่อยมีการเอาตัวรอดจากผีนะครับเราไม่รู้ว่า มา เป็น Are you okay ละ เอาชิบหายแล้วเอามึนแล้วเอา เฮิบเฮิบเฮิบ เอากูขึ้นไม่ได้เพื่อนเบียดอ๋อกลัวกูหน่อยเถอะกูแต่งตัวขนาดนี้ เนี่ยมีผีด้วยเนี่ยมึงกลัวกูยังตัวต่อมามีชื่อว่า Slender Man โอ้โหนี่ชายตัวสูงตัวเปรต มา น่ากลัวกว่า Slender Man อีกเอาดีอะ หวังว่ามันจะไม่เกิดตรงผมเนี่ย ขอร้องเลย มาแล้วจ้าอยู่ตรงนู้นว้าว เดี๋ยวผมจะจุก Slender Man 5เครื่องนะครับผมจะโชว์ มาให้มันมาล็อกผมอะเดี๋ยวผมโชว์จุก5เครื่องเลย ครับ เนี่ยตรงนี้จุกได้นะครับผมมีประสบการณ์มาก่อน เนี่ยมาล็อกผมเพิ่มล็อกกูดิเอา อันนี้มาล็อกผมละเดี๋ยวผมจุก5เครื่องโชว์ปั๊บ ปั๊บนี่จุก5เครื่องนะครับนี่ติดแล้วทำอะไรผมไม่ได้แล้ว นี่ครับเทคนิคเอาตัวรอด กันนะ อยากเดินเยสสุใช่ไหมล่ะว้าวแต่มันตีทีเราตายนะครับอย่าเข้าไปใกล้มัน เฮ้บ <laughs> หน้าอย่างมึนอะหมา อะไรวะ ผีแช็กกี้เหรอ เจ๊ตัวเองมีแฟนยังไงเฮ้ยมันเอากูมันเอากู ผมไม่คิดว่าเป็นตัวนี้โอ้โหเกือบตายโหแล้วแม่งวิ่งเร็วด้วย วิธีเอาตัวรอดมีวิธีเดียวครับ เอ๊บ เอ๊บนี่แล้วรอดูสถานการณ์ต่อไปแบบเงียบๆ ที่นี่เอาตัวรอดแบบตึงๆนะครับ โอ้โหดูเพื่อนผมพยายามสู้ก็สู้ไม่ไหวอะ <laughs> มันตีไม่เข้านะครับผีอะ ตายตายตาย <laughs> กูจะรั่วมึงจะบวกกับผีทำไมนะสู้ไม่ไหวหรอก M3 แกนตัวอะไรวะเดี๋ยวรอดูรูป ว่ามันจะ อุ้ยแอบหลอนนั่นเนี่ยเหมือนพวกตุ๊กตาผีครับ เป็นห้องทดลอง จะบอกนะมันจะออกมาจากไอ้สีเขียวเนี่ยไม่เอาอุ้ยไอ้เชี่ยกูสะดุ้งโอ้ my god ความเร็วขนาดนี้มัน ความเร็วขนาดนี้มันฉันไม่สามารถหนีได้แน่ผมต้องใช้สูตรเดิมครับ สูตรที่ใช้ได้ตลอดนะว่าจะไปกี่ชั้นก็ตาม แล้วก็รอดูเพื่อนโดนเชือด โอ้เอ้ยมันติดมันติด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอคนนี้มีเทคนิคเว้ย มันติดเลยเพื่อนอย่าไปยุ่งอย่าไปเข้าใกล้มันนั่นมึงนี่มันโง่จริงๆอย่าเดี๋ยวมันมาล็อกกูต่อแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันมาล็อกกูต่อแล้วเอาดิกูนิ่งละ รอดบอกแล้วครับเทคนิคนี้มันตึงขนาดไหน เฮ้ย มันคุณเบล นี่มันคุณเบลนี่นะ เนี่ยคุณเบล เฮ้ยตัวอะไรวะฟันเหลืองจัดอะไม่ยอมแปรงฟันเลยเราอะมันจะเกิดตรงไหนก็อยากเฮ้ยตรงนี้แน่เลยว่ะเตย กูว่าแล้วกูเอาแบบเดิมเลยแล้วกัน ตายแล้วตายแล้วใครมีไอ้ที่วิ่งเร็วๆอ่ะไปล่อมันหน่อยดิ เดี๋ยวมันจะตีกูทะลุลิฟต์ไหมเนี่ย เฮ้ยไม่เป็นไรผมรอแล้วผมรอแล้ว แบบ เฮียอย่าลืมขอบคุณฉันด้วยล่ะฮ่าฮ่ามันทำอะไรผมไม่ได้ครับ ล้างของคุณซี นั่นมึงจะล่อทำไมกูสะล่อให้ พวกมึงนี่มัน IQ 200จริง มันเป็นกีตาร์ไอ้กระเป๋า งอโคตรตึง ตัวอะไรวะ อ๋อตัวเดิมเหรอ ตัวเดิมกูก็ขออยู่แบบเดิมแล้วกัน ไม่มีความตื่นเต้นอะไรเพราะผมไม่อยากตายนะครับ อุ้ยดูมันข้างกว่าเดิมอีกแล้วเนี่ย อ้าวเฮ้ยมันตีกูทะลุลิฟต์โอ้ my god ก่อนตัวนี้จะไม่โดนแล้วนะ เอาชิบหายแล้วโดนด้วยไงอ่ะถือว่าผมลองอย่างนี้ไปแล้วกันนะครับ อย่าล่อมันเข้ามากูขอร้อง ฟันมันเพื่อนจัดการมัน เพื่อนเรามีเคียวมรณะจัดการปีศาจได้ทุกมวลเฮ้ยมันเอาดาบมาจากไหนกันวะ ผมอยากได้ดาบบ้าง รอแล้ว ยังดีครับที่เรียกมันรีให้ W เหรอจ้าตุ๊กตา นี่อันนาเบลมันต้องแบบนี้แต่งหน้าจะจัดวอกๆหน่อยเหมือนพวกสกอยอะไรเงี้ย มันเกิดบนเตียงหรือเปล่าอยากจะเดา โอ้บนเตียงก็เฮียแล้วล่ะ ขออภัยนะคำหยาบครับทุกท่านอ๋อตัวเดิมนี่หว่า แต่มันคนละรูปกัน เดี๋ยวเอ้าชิบหายแล้วมันขึ้นมาได้ไง เพื่อนโอ้โหมันล่อมาตรงผม เพื่อเอามีของขายก็ไม่บอก ไหนวะที่วิ่งเร็วอะ นี่เหรอ อ๋อนี่โดดสูงอันไหนวิ่งเร็ววะอ๋อมันเอาดาบจากนี้กันไง อ๋อบวก speed ด้วยฮะ เฮ้ยไม่แย่นะ เนี่ยแหละผมได้ละของคู่ใจมา ผีตัวไหนที่วิ่งไม่เร็วอย่าหวังว่าจะได้แจกตัวกู แต่ถ้าวิ่งเร็วแบบ ENW เมื่อกี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันฮะ มึงเข้ามา มึงเข้ามา นี่มันเราอยู่ใน Backroom เข้ามาสิวะ โถนึกว่าจะแน่ ผมนึกว่ามันจะแน่นะครับ ที่ไหนได้ก็แค่แย้สองตัว นี่ เฮ้ยโดดสูงด้วยฮะ เอ้า ผมไม่น่าซื้อนี้เลยเปลืองตังค์อันนี้แม่งโดดสูงกว่าเยอะเลย โอ้เฟรดดี้คุกเกอร์ แสดงว่าเราต้องอยู่ในความฝันแน่เลยวะ เราต้องพยายามตื่นนะครับ นี่แหละความฝันของผม เราควรจะฝันอะไรที่มันดีกว่านี้ไม่ใช่เหรอ มันต้องฝันอะไรแบบนี้ด้วย ฮึบ เรียบร้อย ทำอะไรกูไม่ได้แล้ว ไอ้เฟรดดี้ ไอ้หน้าโง่ ไอ้ฆาตกรหน้าเละ ไอ้ฆาตกรข่วน เพื่อนกูเหรอเฮ้ยมันตีไม่แรงว่ะผมจะลองบอกมัน ว้าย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 ขอโทษ ตีไม่เข้านะครับ อย่าไปหาทำ ผมบอกเลยดาบนี้มีประโยชน์หลายๆนะ แต่ถ้าเราตายไม่รู้หายเปล่า เราต้องรักษาไว้ดีๆ โอ้ easy ขออนุญาตใส่หัวหมาก่อนนะ ผมชอบ หัวหมามาก มันก็มีไอติมโปะนะครับนะไอติมเอาครับเค้กแทนเลยกัน <laughs> ดูแม่งปิดตาเลย รอดครับ ผมบอกเลยผมรอดแน่นอนปึ๊บ อุ้ย ตัวอะไรวะ มันเกิดตรงไหนก่อน ล่าสุด เกิดตรงไหนวะ โอ้ย นู่นไง เหยียบได้ไหม เออ เหยียบได้ เหยียบได้ หวังว่าจะรอดนะครับ เพราะมันใช้มีด เนี่ย ขึ้นมาอยู่กับฉันสิจ้าพวก มึงก็ขึ้นมาวะ มาผมไม่ลงมาเอาผมไม่ลง ผมรอให้เพื่อนดีกว่า มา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  รักเพื่อนเว้ย รักเพื่อน วายวายวาย นี่ไง ทำอะไรฉันได้เลยจ้า น้องชาย ผมรู้สึกว่าผมเล่นเพลินมากเลยนะ skeleton มีดาบแล้วผมโหด โอ้ย เป็นผีหัวกะโหลกโง่ๆแบบนี้มันน่ากลัวตรงไหนวะเนี่ย อย่าบอกนะว่ามันใช้ธนูแบบ Minecraft อะเฮ้ย เก็บได้ไหม เก็บไม่ได้ฮะ อยู่ไหนจ้าว้าย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหแม่งตีโคตรเบาอะ หรือเปล่า ทำไมมันไม่ใช้ธนู ไม่ มึงไม่ใช้ธนูแบบ Minecraft ธนูอะ ลุมยำมัน โอ้ มันตีโคตรเบาอะ โอ้โห มันตีโคตรเบาอะ ดูดูดู นะดูดิ ตีเบาจัด <laughs> ซัมมาล่า ตัวอะไรวะ อุ้ย น่ากลัว ชิบหาย น่ากลัวจัดๆ กลัวมากๆครับ จะบอกนะมันจะเกิดตรงเนี้ย มันต้องชี้มันตรงนี้ด้วยวะ จริงด้วย อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย แต่มันติดที่มัน ช้าไปหน่อยอะ แถมตีก็ไม่แรงมาก เมื่อกี้ผีมันบั๊ก มาสิมึงตามกูมา มึงตามกูมาสิอีซามาร่า ว้าว ก็มามึงจะเก่งแค่ไหนกันเชียวมาสิมาสิ ปึ๊บ มันเก่งแค่ไหนกันเชียวอีซามาร่า อย่าไปยุ่งกับเพื่อนกูนี่จุ๊บ นี่รอดโอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับแมปนี้ผมว่าผมเล่นเพลินเกินไปนานแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยใครที่อยากเล่นแบบนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ